สวัสดีครับ ผมนายทองมา ล้วนสมครับ ซึ่งจะได้นำศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ก็คือกลองยาวครับ นำมาโชว์แสดง เป็นศิลปวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮา ซึ่งพี่น้องลูกหลานที่เกิดมาใหญ่รุ่นยังบ่เห็น ผมอยากอนุรักษ์ อยากเอาศิลปวัฒนธรรมส่วนนี้ยืนยงคงไว้ บ่ให้สูญหายไป ฉะนั้นมื้อนี้ผมนายทองมา ล้วนสม บ้านหนองไฮ หมู่ 14 ตำบลนาเพียง อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ขอนำศิลปวัฒนธรรมชิ้นนี้ออกมาแสดงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมได้เห็นความม่วนซื่น สวัสดีครับ